เรียนเชิญท่านนายแพทย์สา
จากเก้าอี้สุขาสำหรับบุคคลที่มีความพิการและผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านสุขภาพในการขับถ่าย รวมทั้งสิ้น 500 คน ตามรายชื่อที่ 6 กรกฎาคม 2519 ที่ผ่านมา ซึ่งแต่ละอำเภอก็ได้นำไปมอบให้แก่บุคคลที่มีความพิการและผู้สูงอายุดังกล่าวการนี้จะขอเรียนเชิญท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทเกรียงถาวรคอนเทนเนอร์จำกัดได้มอบให้กับผู้แทนผู้สูงอายุและผู้พิการในลำดับถัดไปครับ
แล้วก็แขกทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทเกรียงถาวรคอนเทนเนอร์จำกัดสูงอายุที่พิการนะครับ ที่มีโอกาสมาใช้เก้าอี้ที่สาเหตุที่ว่าทำไมเราถึง ได้ทำเก้าอี้สุขาเพื่อ มอบให้กับผู้พิการหรือจากตัวผมเองนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นหัวขามาแล้วประมาณ 7 ปีที่แล้ว ผมมีคุยกันในครอบครัวเองว่า เราก็ทำธุรกิจนะผมเองก็อายุ 70 แล้วนะครับ คือเนี่ยกับสังคมสิ่งที่ดีใจว่าเราจะมอบให้ 78 จังหวัดที่พะเยานะครับ เป็นจังหวัดที่ 13 ที่เรามอบให้นะครับพรุ่งนี้ผมก็จะและพร้อมกันนั้นเนี่ยเราก็คิดถึงประเทศเพื่อนบ้านเราก็ได้แต่ คุณภาพชีวิตของที่ผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุที่ดีขึ้น
วันนี้ก็ขอบคุณท่านนายแพทย์สุชัยวัฒน์ แล้วก็เรียนว่าวันนี้ผมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วม เป็นสะพานบุญ ก็เพราะฉะนั้นเมื่อผู้สูงอายุมากขึ้นเนี่ยแน่นอนก็ต้องมีความจำเป็นต้อง
ต้องหันหน้าออกตรงนี้ครับ
เหรอ
ต้อง
นั่งอีกคนนึงแล้วถ่ายรูป
ก็แข็งแรงดี โอ้นี่นึกถึงเถาเองก็ทำท่าจะดีไหนอ่ะ
มาตรงนี้หน่อยครับมาตรงนี้หน่อย
งามจะออกข่าวทั่วประเทศ นั่งลงหมด
เห็นตะกี้มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
การคนลุกไปไหนไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยวมันเคยนะครับ
สบายไหมครับ
สบายครับ แต่อย่า เคยตัว
มอบเก้าอี้สุขา
ถอดมาก็เป็น
รับมอบอย่างเป็นทางการในวันนี้
เล็ก
ผู้จัดนะครับสำนักงาน
ๆ
เราไม่เดินทางไกล
ครับแต่ว่ามันใช้ก็มาประกอบขึ้นมา